ขอถวายความเคารพ <coughs> และขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ชัยภูมิที่เคารพอย่างสูง ท่านพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกท่านนะครับ ครับก็ คงจะไม่ใช้เวลามาก เพราะว่าก็เข้าใจว่า ท่านทั้งหลายคงจะ นั่ง มาครึ่งค่อนวันแล้วนะครับแต่ว่า ด้วยด้วยหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคน ก็คิดว่า เราทั้งหลายก็จะ ทำหน้าที่ส่วนนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสำหรับวันนี้ ผมได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด <coughs> โดยผ่านทางท่านพระมหาโยธินเลขานุการ นิมนต์ให้มาบรรยายถวายความรู้กับท่านทั้งหลาย ผู้ซึ่งเป็นพระสังฆาธิการ ส่วนสำคัญในการบริหารกิจการคณะสงฆ์นั่นก็คือ เป็นการประชุมระดับวัด ระดับวัดในที่นี้ก็คือเจ้าวาด รองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญเป็นตำแหน่งเดียวที่ <coughs> มีอยู่ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ซึ่งแถวหน้าก็จะเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอก็เจ้าวาดครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าวาด เพราะฉะนั้นเวลาประชุม พระสังฆาธิการระดับวัดก็จะเป็นการรวม รวมกันทั้งหมด นั่นก็คือเจ้าคณะตำบลด้วยเจ้าคณะอำเภอด้วยเพราะว่าตำแหน่งดังกล่าว จะเป็นได้ก็ต้องเป็นพระสังฆาธิการ ระดับผู้ช่วยเจ้าวาดขึ้นไปเพราะฉะนั้น ในการประชุมพระสังฆาธิการระดับวัดก็รวม เป็นการรวม ประชุม หมู่ใหญ่ ซึ่ง ในการประชุมระดับวัดนี้ก็ เจ้าคณะภาคร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้จัดแต่เดิมนั้นสองครั้ง ในหนึ่งปีแต่ต่อมาก็เหลือหนึ่งครั้ง ซึ่งสำหรับในวันนี้ก็จะ มาถวายความรู้หรือว่ามา สนทนาพูดคุยกับท่าน ในหัวข้อที่ว่าการบริหารตนและการใช้อำนาจหน้าที่ของตน ให้เป็นที่ยอมรับและเกิดประโยชน์ต่อคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน อันนี้คือหัวข้อในการบรรยายซึ่ง <coughs> ถ้าจะพูดจริงๆก็คือ มาตราสามสิบเจ็ด กับมาตราสามสิบแปด ก็จะแฝงอยู่ในหัวข้อนี้นะท่านทั้งหลาย เพราะว่า ถ้าเอ่ยถึงอำนาจและหน้าที่ก็คงจะไม่พ้น พระราชบัญญัติสอง สองมาตรานี้แต่ว่า <coughs> ในความเป็นพระสังฆาธิการของเรา กล่าวโดยเฉพาะ ตำแหน่ง เรื่องยอมรับนี่ก็คือ เป็นเรื่องของศรัทธาทำอย่างไรจะให้เขาศรัทธาเรานั่นเอง ขั้นแรกลำดับแรกเราก็ต้องมาดูก่อนความเป็นพระสังฆาธิการของเรา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าวาดก็ตามผู้ช่วยเจ้าวาดก็ตามหรือว่ารองเจ้าวาดก็ตาม ในกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการหมวดหมวดสอง หมวดสองก็จะว่าด้วยเรื่องของการแต่งตั้งพระสังฆาธิการข้อหก เขาก็ระบุไว้ว่าพระภิกษุผู้จะดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการตามความในตามข้อสี่หมวดหนึ่ง จะต้องมีคุณสมบัติทั่วไปดังนี้ข้อหนึ่ง มีพรรษาสมควรแก่ มีพรรษาสมควรแก่ตำแหน่ง ซึ่งก็รู้กันโดยทั่วไปว่าถ้าเจ้าวาด ก็อย่างน้อยก็ต้องห้าพรรษาขึ้นไป วงเล็บสองมีความรู้สมควรแก่ตำแหน่ง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักธรรมชั้นเอก เสียส่วนใหญ่ ต่อมาข้อที่สาม มีความประพฤติเรียบร้อยตามพระธรรมวินัย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ท่านทั้งหลาย การที่ ตัวเรา ผู้เป็นเจ้าวาดก็ดีผู้ช่วยเจ้าวาดก็ดีและรองเจ้าวาดก็ดีจะให้เป็นที่ยอมรับ จะทำตัวเราให้เป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็น จากพระสงฆ์เองก็ตาม หรือว่า ญาติโยมพุทธศาสนิกชนก็ตาม ความประพฤติ ศีลาจารวัตรอาจาระต่างๆ เราทั้งหลายก็ต้องประพฤติต้องปฏิบัติ ให้สมกับที่ เราเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรผู้ เป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาโดยตรงอันนี้อันนี้มีความมีความจำเป็นท่านทั้งหลายเพราะถ้าหากว่า เราย่อหย่อนในสิ่งนี้แล้ว ความเลื่อมใสศรัทธามันเกิดขึ้นยาก ก็ถ้าหากว่าเราจะเรียกศรัทธา จากใครก็ตามลำดับแรกต้องดูที่ตัวเราก่อน ต้องดูที่ตัวเราก่อนว่าเราประพฤติเช่นไร สมควรหรือไม่ที่จะทำให้เขาศรัทธา นะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นพื้นฐาน พื้นฐาน ของการประพฤติปฏิบัติ เพื่อทำให้เกิดความยอมรับ ในสังคมหมู่ใหญ่ นั่นก็คือต้องทำตัวเราก่อน ต่อมา ในการใช้อำนาจและหน้าที่ผมเคยเรียนกับท่านทั้งหลายอยู่เสมอๆครับว่า ใน ในสัญญาบัตร ในตาตั้งของท่าน ในใบตาตั้งของท่าน ตาตั้งเจ้าวาดก็ดีรองเจ้าวาดก็ดีผู้ช่วยเจ้าวาดก็ดี เขาจะระบุว่ามีอำนาจและหน้าที่ นะครับ มีอำนาจและหน้าที่ แต่ว่าในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เขาจะใช้หน้าที่ขึ้นก่อน มาตราสามสิบเจ็ดคือหน้าที่ และมาตราสามสิบแปดคืออำนาจ ถ้าหากว่า เราปฏิบัติหน้าที่ของเรา ได้ เรียบร้อยสมบูรณ์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจ เหตุที่มันต้องใช้อำนาจกันก็เพราะว่าเราไม่ปฏิบัติหน้าที่ของเราให้เป็นไปตามที่เราได้รับมอบหมาย ซึ่งจะพูด ให้เข้าใจง่ายๆคือทำนอกเรื่องนอกหน้าที่นั่นเอง ถ้าหากว่าเราทำตัวอยู่ในหน้าที่ของเรา เป็นเจ้าวาดก็ทำงานอยู่ในหน้าที่ของเราเป็นผู้ช่วยก็ทำตามหน้าที่เป็นรองก็ทำตามหน้าที่ที่เจ้าวาดมอบหมาย รับรองว่าไม่ต้องถึงอำนาจ ใช้แค่หน้าที่พอใช้แค่พระคุณไม่ต้องใช้พระเดช เหตุที่ ต้องมีพระเดชก็เพราะว่าเรา บางทีเราย่อหย่อนในหน้าที่ ก็จำเป็นต้องขันน็อตต้องกวดต้องขัน ก็ด้วยการใช้อำนาจนั่นเองเพราะฉะนั้น เขาถึงระบุว่าให้ทำหน้าที่ก่อน ให้ปฏิบัติหน้าที่ก่อน ถ้าหากว่าเราย่อหย่อนในหน้าที่ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ค่อย ใช้ระเบียบข้อบังคับเข้ามาว่ากัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ อำนาจหน้าที่ที่ตนมีที่ตนเป็นแต่ว่า ผมอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งว่า ซึ่งปัจจุบันนี้เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ เจ้าหมู่เจ้าคณะรุ่นใหม่ๆที่ ที่ อายุยังไม่มากเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าผมจะรู้สึกเองหรือเปล่า บางที่บางท่านย่อหย่อนเรื่องอาวุโสพันเตมาก เราเป็นเจ้าคณะก็จริงอยู่แต่ว่าเราอย่าลืมว่าในพระธรรมวินัยนั้น ระบบอาวุโสพันเตก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่ อันนี้ขอให้ ท่านทั้งหลายได้พึงตระหนักไว้ด้วยว่า เราอยู่ได้ด้วยการเคารพซึ่งกันและกันเคารพซึ่งความเป็นผู้ใหญ่ ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแต่ก็ต้องดูด้วยว่า ผู้ใหญ่นั้นเป็นผู้ใหญ่ประเภทไหนไม่ใช่เป็นประเภทที่โตเพราะกินข้าวแก่เฒ่าเพราะอยู่นานอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้ว ระบบอาวุโสพันเตนั้นยังจำเป็นอยู่ก็ฝากกับเจ้าหมู่เจ้าคณะ ที่เป็นเจ้าคณะรุ่นใหม่ๆอายุพรรษาน้อยๆ อย่าลืมท่านอย่า อย่าไปอะไรกับท่านที่เป็นผู้ใหญ่มาก ให้ความเคารพให้ความยำเกรงให้ความนับถือท่านตามสมควรแก่ฐานานุรูปอันนี้ก็ฝากไว้อาจจะนอกเรื่องสักหน่อยหนึ่งแต่ว่า มันเป็นการสร้าง มันเป็นการสร้างความ ยอมรับ หรือว่าสร้างความศรัทธาให้เกิดในตัวเราอย่างน้อยๆก็ มีความเคารพ มีความเคารพในผู้ใหญ่ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ ส่วนในมาตราสามสิบเจ็ดเนี่ยก็ว่า หน้าที่ของเจ้าวาดเนี่ย หน้าที่ของเจ้าวาดก็คือการบำรุงรักษาวัดซึ่งท่านทั้งหลายเนี่ย ผมคิดว่าก็ทราบทราบกันดี คงจะไม่ต้องพูดกันเยอะ ปกครองสอดส่องดูแลบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่อยู่ในปกครองของตน ให้ประพฤติให้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ในกฎหมายอีกส่วนหนึ่ง คือเราต้องต้องตระหนักและต้องระลึกอยู่เสมอว่าณปัจจุบันนี้เราไม่ได้อยู่ได้ด้วยพระธรรมวินัยอย่างเดียว ท่านทั้งหลายเราไม่ได้อยู่ได้ด้วยพระธรรมวินัยอย่างเดียว ที่ผมพูดเช่นนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่ง เราต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ซึ่งเป็นบทบัญญัติสูงสุดของประเทศด้วย นะครับ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ด้วย กฎมหาเถรสมาคมด้วยระเบียบคำสั่งมติประกาศของมหาเถรสมาคมรวมถึงพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราช เราจะต้องอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้น ขอให้เรา ได้เข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ไม่ได้อาศัยโดยพระธรรมวินัยอย่างเดียวแต่ว่าพระธรรมวินัยนั้นเป็นหลักใหญ่ที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติ ส่วนกฎหมายหรือว่าพระราชบัญญัติประกาศมติอื่นใดก็ เป็นกฎหมายลูกเป็นรองลงไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องประพฤติต้องปฏิบัติตามเช่นกัน อันนี้คือ หน้าที่ของเราผู้ซึ่งเป็นพระสังฆาธิการในระดับ ระดับวัด ต่อมาก็คือเป็นธุระในการอบรมสั่งสอนพระธรรมวินัยแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ อันนี้ก็คือเรื่องของการศึกษาซึ่งพระเดชคุณ รองเจ้าคณะภาคก็ได้พูดไปแล้ว ก็จะไม่ขอกล่าว ต่อมาก็คือให้ความสะดวกตามสมควรในการบำเพ็ญกุศลอันนี้แหละครับท่านทั้งหลาย อันนี้แหละครับในการเป็นการให้ความสะดวก ก็คืองานบริการนั่นเอง เราก็ทำตาม ตามความสามารถของเรา ไม่ใช่ ไปประจบ คฤหัสถ์ จนเกินเหตุ หรือว่าไป เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนจนจนเกินไปจนเกินสมควร ไม่ใช่ว่าเอองานนี้เจ้าภาพมีตังหน่อย เอาเอาพนักพิงสีทองไป <laughs> งานนี้ฐานะด้อยหน่อยเอาเบาะนวมธรรมดาไป อันนี้ก็ทำถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า โดยความเป็นจริงแล้ว ก็มันก็ <laughs> ถามว่าสมควรไหมมันก็ ต้องว่ากันเป็นรายๆไปแต่ว่าโดยพื้นฐานเราก็ต้องให้ความสะดวก ไม่ว่าจะยากดีมีจนหรือว่าอะไรเข้ามาหาเราทุกคนที่เข้ามาหาเรามีความทุกข์ทั้งนั้นท่านทั้งหลายผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ฆราวาสญาติโยมเนี่ยที่เข้าที่ที่เข้ามาหาเราเนี่ยน้อยคนมากที่มีความสุขแล้วจะเข้ามาหาเราโอ้ท่านผมมีความสุขจังเลยเลยมาหาท่าน ยากมากน้อย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนหรือว่าความลำบากใจก็เข้ามาหาเราเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องให้ความ อบอุ่นใจหรือว่า ทำให้เขามีความสบายใจบ้างตามตามที่ ตามที่เขา ประสบอยู่ เพราะฉะนั้น ในการให้ความสะดวกหรือว่า อะไรต่างๆในเรื่องการบำเพ็ญกุศลก็ดีการเข้าวัดมาทำบุญก็ดีก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาตามสมควร <coughs> ต่อมาก็คืออำนาจอำนาจของเจ้าวาดอันเนี้ยอันเนี้ยที่ผมบอกว่า ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นก็ เลี่ยงเลี่ยงแต่ว่ามันถ้ามันจำเป็นมันก็จำเป็นต้องใช้ เช่นห้ามบรรพชิตและคฤหัสถ์ ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าวาดเข้ามาอยู่อาศัยภายในวัดอันนี้ก็คือ อันนี้เป็นข้อเป็นข้อบัญญัติเป็นข้อบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีอะไรที่มัน เราคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ก็ ให้อยู่ในดุลพินิจของเจ้าวาด ซึ่งถ้า ถ้าหากว่า ท่านพระสังฆาธิการทั้งหลาย ได้ศึกษามาดีแล้ว คิดว่า คิดว่าการทำให้ ตัวเราหรือว่าหมู่คณะเป็นที่ยอมรับ จากคณะสงฆ์เองก็ตาม หรือว่าจากญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก็ตาม ไม่ใช่เรื่องยาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นเอ่อเป็นสำคัญ สิ่งหนึ่งที่กับผมอยากจะฝาก ให้ท่านทั้งหลายได้ลองนำไปพินิจพิจารณา นำไปไตร่ตรอง ถึงวิธีการที่ทำให้ ญาติโยมเขามีศรัทธากับเรากับวัดกับพระสงฆ์ อย่างที่เราอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นั่นก็คือเรื่องของการทำวัดสวดมนต์ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอาจจะมองว่าการทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นเนี่ยเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า จริงๆแล้วในความเป็นเรื่องปกติในความเป็นเรื่องธรรมดาของเราเนี่ย เป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับญาติโยมท่านทั้งหลาย ผมเคยเป็นเณร อยู่ต่างจังหวัดมาก่อน เช้าบิณฑบาต ตีสี่เนี่ยทำวัดเช้าทำวัดเช้ามืด ทำวัดเช้ามืดแล้ว ออกบิณฑบาต แปดโมงมาทำวัดเช้า ขานชื่อด้วยหลวงพ่อขานชื่อด้วยหลวงพ่อเจ้าวาดจะนั่งด้านหลังเลย จะดูพระดูเณร ว่าองค์ไหนขาดบ้างองค์ไหนมาบ้าง แล้วก็เย็นทำวัดเย็น การทำวัดสวดมนต์เป็นสิ่งที่ญาติโยมเขา เอาที่เป็นรูปธรรมก่อนเขายกย่องสรรเสริญว่าเออพระท่านทำหน้าที่ของท่าน เวลาเขาไปไล่ไปนาได้ยินเสียงระฆังเสียงระฆังมันดังขึ้นก็เออเขาก็ เออพระท่านยังทำหน้าที่ของท่านก็คือทำวัดสวดมนต์ ไม่ได้ย่อหย่อนต่อหน้าที่ ซึ่งเราอาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าญาติโยมเขามองเป็นเรื่องพิเศษ มองเป็นเรื่องที่พิเศษ มองเป็นเรื่องที่ เจริญหูเจริญตาเจริญศรัทธาของของเขา เพราะฉะนั้นการทำวัดสวดมนต์ ผมยังถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นในการที่จะรักษาศรัทธา ของญาติโยม นอกจากเป็นการรักษาศรัทธาของญาติโยมแล้วก็เป็นการฝึก ฝึกการสวดมนต์ของเราไปในตัวด้วยเพราะว่าทุกวันนี้ <coughs> พระเณรเราที่บวชใหม่ พรรษาไม่ถึงสิบ สวดมนต์ค่อนข้างจะ กระท่อนกระแท่นมาก ถ้านะโมพุทธายะนะชาลิติอะไรนี่รู้สึกจะคล่องเหลือเกิน นะ รดน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเจิมฝาบ้านเจิมกระโปรงรถนี่โอ้โหพรรษาห้าพรรษาหกนี่เอาแล้วตั้งตัวแล้วนั่งเสลี่ยงกันแล้ว แต่ว่าพอสวดมนต์ธรรมจักรนี่อมแอมอมแอม กุศลานี่ถั่วงาถั่วงายังมีอยู่นะท่านทั้งหลายอันเนี้ยอย่างบทกรณีเนี่ยเราตัดกันซะเคยตัว อยู่ๆเออวันดีคืนดีก็เมตตันเมตตัน เมตตัน อัปปมาโนก็สวดแค่อัปปมาโนวิรูปักเขนี่ขึ้นมานี่งงแล้วไม่รู้อะไรแล้วใช่ไหมครับพอไปสวดบทเต็มก็สวดไม่ได้ เนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความ ย่อหย่อน เป็นความย่อหย่อนในเรื่องของการสวดมนต์นำมาถึงความเสื่อมศรัทธาท่านอาจจะมองว่าการสวดมนต์เป็นแค่เปลือกเป็นแค่กับเป็นแค่แค่กระพี้แต่ท่านอย่าลืมว่า ต้นไม้ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงจะอยู่ได้ก็ด้วยอาศัยเปลือกด้วยกระพี้เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ เป็นการสืบต่อ เป็นการรักษาพุทธวจนะ หรือว่าคำตรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยส่วนหนึ่ง จริงอยู่เราไม่ได้ศึกษา พระไตรปิฎก โดยในทางตรงแต่ว่า เราทั้งหลายก็สามารถที่จะรักษาพุทธพจน์นั้นได้ด้วยการเจริญเจริญมนต์หรือว่าสวดมนต์ ให้มากๆผมยังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะท่านทั้งหลาย ยังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในการที่ เราทั้งหลายจะ ท่องบนสวดมนต์ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วผมยังเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญอยู่ ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่เพราะว่า ต้องยอมรับว่าเราทั้งหลายไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎก อย่างผมเองผมก็ไม่ได้ดูพระไตรปิฎก ไม่ได้เปิดดูพระไตรปิฎกก็อาศัยเรื่องการสวดมนต์เป็นหลัก ก็ทำให้พอได้ทราบว่าเออพระสูตรนี้มาจากนี่มาจากตรงนี้ปาฐานี้มายังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะถ้าหากว่าไม่มีเรื่องพวกนี้แล้วเราจะไม่รู้อะไรเลย นะครับก็ฝากไว้ว่าการทำวัดสวดมนต์และ การท่องบนสาธยายของเราเป็นการสร้างและรักษาศรัทธาของญาติโยมได้ดีอีกวิธีหนึ่งเช่นกัน อันนี้ก็ฝากไว้ ส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นนักปกครองไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะอะไรก็ตามเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลเจ้าวาดรองเจ้าวาดก็อยากจะฝากแง่คิด ปิดท้ายกับท่านทั้งหลายไว้หน่อยว่า โบราณเขาบอกว่า นอนสูงให้นอนคว่ำ นอนต่ำให้นอนหงาย ซึ่งถ้าแปลง่ายๆก็คือ ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เราเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองชั้นสูงสูงกว่า เขาบอกว่านอนสูงให้นอนคว่ำนั่นก็หมายความว่าให้พยายามลงไปสอดส่องลงไปดูลูกน้องเราบ้าง ผู้บังคับบัญชา สอดสอดส่องดูผู้ใต้บังคับบัญชาบ้าง ดูว่าเออเขาอยู่อย่างไรเขามีความเป็นอยู่อย่างไรต้องการอะไรต้องการให้เราช่วยเหลืออะไร หรือว่า เขาขาดตกบกพร่องอะไรส่วนไหน เมื่อเราเห็นแล้วถ้าไหวก็ไปเสริมไปเติมไปเพิ่ม ไปบำบัด ทุกข์บำรุงสุขไปขจัดปัดเป่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของเรา นี่คือลักษณะของการนอนสูงให้นอนคว่ำ นอนต่ำให้นอนหงาย นั่นก็หมายถึงผู้ใต้บังคับบัญชาเราก็ต้องดูด้วยว่า เออตอนนี้ผู้บังคับบัญชาเรามีนโยบายอะไร จะทำ อะไรไปในแนวทางไหนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองไปในร่วมกัน เราก็ต้องสนับสนุนท่าน ให้ความร่วมมือกับท่านในทางที่ถูกที่ควร ก็ฝากไว้ว่า ในการ บริหารกิจการคณะสงฆ์ ที่จะทำให้เกิดความ ยอมรับ หรือว่าเกิดประโยชน์ต่อคณะสงฆ์และเป็นที่ยอมรับแก่พุทธศาสนิกชนได้ นั่นก็คือหนึ่งเรื่อง <coughs> นั่นก็คือต้องมีความประพฤติเรียบร้อยตามพระธรรมวินัยเป็นหลักก่อน เพราะถ้าหากว่า เราไม่มีความประพฤติ มีความประพฤติไม่เรียบร้อย ศรัทธามันตก ไม่ต้องอะไรหรอกครับผมนั่งรถเข้ามาเนี่ยมีพระสองสามรูป เดินนุ่งสบงใส่อังสะตัวเดียวจิตผมยังตกเลยนับภาษาอะไรกับญาติโยมบอกเออนี่มันที่อะไร <laughs> ท่านนั่งนุ่งสบงใส่อังสะ สูบบุหรี่อยู่ท้ายรถ แล้วมันจะไปรักษาศรัทธาอะไรญาติโยมเขา เราพระด้วยกันผมไม่พระด้วยกันผมเห็นผมยังจิตตกเลย ของขึ้นเลย <laughs> ใช่ไหมเนี่ยขนาดพระด้วยกันเองแล้วนับภาษาอะไรกับญาติโยมที่เขาเห็นเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าพูดเท่านั้นเองอันนี้อันนี้คือ ขาดซึ่งความประพฤติเรียบร้อยตามพระธรรมวินัยซึ่งก็ระบุชัดเจน ว่าไปไหนมาไหนควรจะครองผ้า แต่วันนี้ผมห่มคลุมมาก็ต้องขออภัยด้วยนะท่านทั้งหลายเพราะว่า <laughs> ไม่ได้แจ้งในระเบียบว่าให้ห่มอะไรแต่ว่าเห็นมาที่ราชการผมก็เลยห่มคลุมมาแต่ก็ ยังถือว่าปฏิบัติตามอยู่ อันนี้ครับผมถึงว่าความประพฤติเรียบร้อยตามพระธรรมวินัยถ้าหากว่าเราย่อหย่อนสิ่งนี้แล้วเนี่ย ศรัทธามันเกิดยาก การที่จะบริหารศรัทธาของ ญาติโยมก็ตามหรือว่าใครก็ตามต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ถ้าหากว่า ตัวเรา ยังประพฤติย่อหย่อนอยู่ จะมุมใดมุมหนึ่งก็ตาม ความเสื่อมศรัทธาหรือว่าศรัทธาถอยมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับก็ฝากไว้ เรื่องสุดท้ายคืออยากจะให้ท่านทั้งหลาย อยากจะฝากให้ท่านทั้งหลายลองไปอ่านนิทานหนึ่งเรื่อง นะครับลองไปหาอ่านดูนิทานหนึ่งเรื่องเป็นนิทานอีสปซึ่งผมอ่านตั้งแต่อยู่ชั้นป ห้า ป หก เรื่องหมาจิ้งจอกหางด้วน นะครับความหมายมันจะอยู่ในนั้นเลยนะครับฝากไว้ท่านลองไปหาอ่านดูเรื่องหมาจิ้งจอกหางด้วนแล้วท่านจะได้ข้อคิด อะไรดีๆจากนิทานเรื่องนี้เยอะมาก ซึ่งผมมองว่าเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันพอสมควรก็ขอฝากไว้นะครับท่านทั้งหลายก็ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ตั้งใจฟังซึ่งจะอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ว่าก็ถือว่า ท่านก็ตามผมก็ตามได้มาปฏิบัติหน้าที่ให้เรียบร้อยสมบูรณ์ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆรูปทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆรูปทุกท่านมีความสุขความเจริญและเดินทางกลับถึงภูมิลำเนาของท่านโดยสวัสดิภาพครับขอบพระคุณมากครับ